ไปเลาะนิดนึง เพิ่นสิตัดทรงอย่างป้าจ๋ากับบ่รู้เด้อเพราะว่าเพิ่นหล่ออยู่แล้วเด้
ลองทรงลองทรงลองทรงนี่แหละ
อุ้ยหล่อหล่อ หล่อ ทรงผมเพิ่นหล่ออยู่แล้วเด้
อัน
เวลาตัดออกมาก็สิออกมาสวย
นี้โตกับโตเฮ็ดเองนะโตกับโมดิฟายจักหน่อย
แม่นทีมงานใหญ่เด้อที่เพิ่น มาเฮ็ดอันนี้ให้นะจ้ะพ่อบ้านเพิ่นก็ตัดเป็นอยู่แล้วตอนเพิ่นสมัยเป็นทหาร
อันนี้ โ
เพิ่นอยู่อันกองช้างตัดผม
ต๊ะ10 ล้อเลย โต๊ะตัดผม
แม่นจ้ะ
โต๊ะ
มาดิโฟร์ไฟเอา
โมดิฟายโดยช่าง่
แม นอะไรก็ได้ใช้ได้สวยๆงาม
เดี๋ยวที่อัปเดตอีกทีนึงตัดแล้วยังอัปเดต
ๆแม่น มาแอบมาแอบแอบซ่องแอบซ่องแอบซ่อง
ครับผม
ไปประจาสิพาไปซ่องเอาลบลบลบลุมลบมุมลบมุม มาหานาต้นใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ เนี่ยนาต้นเมื่อกี้นี่ประจาลืมซื้อ นี
สวัส่ดีครับ
ครับผมนี่ฝากเนื้อฝากตัวไผ่ผู้จักทีมงานนาต้นไปกับ อีกอย่างก็เครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียงแล้วก็มีไฟ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างอยู่ด้วยจ้ะ อยู่ลำเฮยด้วยเนาะนาต้นคืออะไรนี่
ใช่ครับ
หมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านภูมิครับ
บ้านภูมิด้วยจ้ะ ป้าจ๋ากับบ่ค่อยคุ้นเคยแต่ป้าจ๋ากับหูจัก ญาติเฮียเพื่อนจ้ะกินอยู่นำกันถ้ามีเวลาก็ได้กินอยู่ด้วยกันเนาะนาต้นถ้าไม่มีเวลาก็คืองานเยอะ งานนาต้นงานหลายอยู่แล้วเพิ่น หลายอย่างปลูกผักส่ง ตลาดเด้อจ้ะเด้อหูรายได้ดีเพราะว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากค่ะเนาะนาต้นอันนาต้นปลูกอย่างตอนนี้
ตอนนี้ลงผักกาดหอมครับ
ผักกาดหอมนะจ๊ะ
แล้วก็ปลูกข้าวครับ
นะปลูกข้าว
ออกรวงแล้ว
ว้ากำลังสีสุกแต่พระจาบ่มีโอกาสที่ไปถ่ายเลยจ้า
เดือนหน้าเก็บเกี่ยวแล้วครับ
นะเดือนหน้าเดือนหน้าถ้ามีโอกาสเด้อจ้ะเดี๋ยวป้าจ๋าสิไปสอดส่องสอดส่องสอดส่องไปค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยดื้อ
ครับ ฝากช่องอีสานละเบอด้วยครับ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ
ค่ะ อยู่เป็นโสดเด้อจ้ะติดต่อได้เด้อโสดจ้ะโสด ไปค่ะป้าจ๋าพาไปเลาะพาไปเลาะครัวอู้ยเบิ่งหลายครัวมันหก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 เราจะอยู่กันหลายคนก็สิประมาณนี้ พี่แก้ว พี่แก้วจ๋าคุณสมพรรัวซิ่ง ครับผม นี่บอกแม่ติ๊กตอกเจ้าคืออะไร ก็จะ
ด้วยครับผมนายสมพรไก่ซิ่งครับผม
แม่นจะสิไปอีกเด้อจะสิไปอัน ไปใต้เนาะ เดี๋ยวไปใต้ก็จะมีคลิป
ไปอีสานมั้ง
แมนแมนอีสานนะเจ้าจะไปไหน
ใต้แล้วอีสานต่อ
แมนแมนนะเจ้าสิไปอีสานไป ขอนแก่นหรือหนองคาย
ไป
ไปอุบลไปอุบลไปอุบลแถวโซนบ้านพ่อบ้านใจกล้าเลยเด้อจ้ะเดี๋ยวป้าจ๋าสิมีคลิปไปเบิ่งแต่คลิปป้าจ๋าก็สิขออนุญาตสิซ่าจักน้อยเด้อจ้ะไปเป็นอย่างป้าจ๋าจะลีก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 เนื่องจากว่า <laughs> มื้อนี้เพิ่นก็มีการกินอันน้ำชากาแฟกันเล็กๆน้อยๆนะ <laughs> เด็กๆอันนี้เป็นทีมงานเด้อจ้ะเด้อหลากหลายทีมงานที่มาอยู่ร่วมกันก็มีทั้งทีมงานไก่ซิ่งแล้วก็ อันอหย่างน้อที่ทอยเพิ่นป้าจ๋าจำชื่อบ่ได้แน่นอนเด้อ อยู่ข้างในอันนี้สิมี เพิ่นสิมีร้านอยู่แล้วนะตามช็อปเพิ่นเด้อเข้าไปทักเบิ่งอาจสิเห็นหน้าคุ้นๆกะสิแม่นอันนี้ป้าจ๋าบ่จักก็เลยสิบ่อยากเว้ามีโมมีเมเดี๋ยวมันสิบ่ถูกต้องหั้นนะจ๊ะเนาะป้าจ๋าสิเฮ็ดคลิปสั้นเด้ออันนี้สิเฮ็ดคลิปสั้นเก็บเกี่ยวคลิปสั้นมาเลาะ ป้าจ๋าก็เลยไปที่จริงมีอยู่ 3-4 คนอยู่โอ้ล่อ หุยหัวได้ เหตุที่พ่อบ้าน เป็นอย่างคือได้ตัดผมคือพ่อไปตัดตามร้านบ่อยๆแล้วไปเท่าใดคนมันก็หลายนะเพิ่นก็เลยแบบ ไปเท่าใดกับอันนั้นอยู่เรื่อยก็เลยบอกเปลี่ยนมาตัดเองแล้วก็
งานมาทำงานมันกลับมาเขากลับเด้อ
แมนแล้วก็เพิ่นเคยเป็นทหารแล้วก็อยู่ อย่างพ่อบ้านตัดผมนี่
โอ้แต่ตั้งแต่สมัยเรียนอยู่เรียนประจำแล้ว
กอง แมนเพิ่นอยู่ประชาสงเคราะห์กินข้าวแกงอีหยังก็ต้องร้องว่ายัง <laughs> กินข้าวทุกเม็ดนั่นได้เลย เพิ่นสิมีเพลงเพิ่นแล้วก็พอเพิ่นไปเป็นทหารก็ สิได้อยู่หน่วยนี้ประจำนะก็ตัดผมตัดหยังแบบนี้นะแล้วก็พอไป เฒ่าแก่เพิ่นพาไปบริจาคเนาะแม่นบ่เฮ้ยเมื่อกี้นี่ไปไสพ่อบ้านไปบริจาค
อ๋อไปแม่สอดครับ
แม่นไปโรงเรียนแม่สอด
ขึ้นดอย
ก็ได้โอกาสไปตัดผมก็บ่มีแต่เพิ่นจะเฮียเพิ่นก็ซอยในแบบที่เพิ่นเฮ็ดได้ส่ำใดเพิ่นก็อันน่ะซอยๆกันไปเพราะว่ามันหลายคนนะจ๊ะอันนี้ป้าจ๋าก็มารวบรวมแต่อาจสิบ่เสร็จหรืออันน่ะก็สิเฮ็ด คลิปสั้นๆเด้อ คลิปสั้นๆนายแบบนี่หล่อมาก ก็เข้าไปเบิ่งเดี๋ยวจะอันน่าสิเป็นตาม Shopee เพิ่นขายของแต่ป้าจ๋าก็บ่อยากเอ่ยเดี๋ยวป้าจ๋ายันว่าผิดนะ เอาไว้ให้มันชัดเจนล่ะ กลับมาเรื่อยๆจะมากินส้มตำแต่ว่าสองหนุ่มนี่ก็มาบ้างบ่มาบ้างคือความสะดวกตามสะดวกพ่อบ้านว่าแน่ก็ได้
ครับผม
ฝากอย่าลืมฝากเด้อก็จะเห็นคลิปสั้นๆ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพามาเบิ่งอันนี้ สิพามาเบิ่งลูกน้อง พร้อมบ่ได้เกี่ยวกันเด้อแต่ว่าอยู่นำกัน <laughs> น้ำตาลลูกน้องพ่อบ้านห่วงพ่อบ้านค่ะ ลาอยู่จ้ะ